อ่ะ ต่อไปข้อเก้า อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ยิงลูกปืนมวล อ่า ลูกปืน วาดลูกปืนก่อน จึ๊บ จริงๆมันก็คือเหมือนกันเลยอะ ก็เป็น ขอจะทำแบบ ทำแบบเร็วๆให้ดูเลยนะ อ่ะ ไม่เร็วก็ได้อะ ศูนย์จุดศูนย์ สองห้า กิโลกรัม ยิงเข้าไปปึ๊บ ไปฝังอยู่ในถุงทราย ฝังไป ในถุงทราย หก กิโลกรัม แปลว่า แปลว่ามันจะเป็นหนึ่งก้อนเลย อ่า ทำให้ถุงทรายสูงขึ้นไป ยี่สิบ เซน ยี่สิบ เซนคืออะไร ยี่สิบ เซนคือ ศูนย์จุดสองศูนย์ เมตร ก็ ถ้าเหมือนเดิม แต่อาจจะต้องแบบ ย้อนกลับ อ่ะ ย้อนกลับยังไง คิดฝั่งนี้ก่อน คิดขวามือก่อน เพราะว่าเรา เรารู้แบบความสูงใช่ไหม แล้วก็ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เท่ากับ เอ็ม จี เอช อ่ะ ซึ่ง M เนี้ยมันก็คือเท่ากันอีกแล้ว เอ็ม เอ็ม หนึ่งส่วนสอง V กำลังสอง เท่ากับ สิบ H คืออะไร ศูนย์จุดสอง เมตร V กำลังสอง จะเท่ากับ สิบคูณสอง ศูนย์จุดสอง ได้สอง อ่ะ คูณกับสองนี่อีก สี่ V จะเท่ากับ สอง เมตรต่อวิ อันเนี้ย สอง เมตรต่อวิอันเนี้ย มันก็คือ อ่า ความเร็วของก้อนนี้ ที่มันถูกอันนี้ยิงมาใช่ไหม ก็แปลว่าเราสามารถใช้เนี้ยไปกับเหตุการณ์ก่อนหน้าได้ อ่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปที่ตรงนี้ เอ็ม ยู บวก เอ็ม ยู อ่ะ ไม่ต้อง อ่ะ เอ็ม ยู เท่ากับ เอ็ม วี เนาะ เอ็ม ยู แรก มีแค่นี้อย่างเดียว กระสุนปืน ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คูณกับ U อันนี้อ่ะ ความโจทย์ โจทย์หาอะไร โจทย์หาความเร็วของลูกปืนก่อนที่กระทบถุงทรายก็คือ U นี่แหละ ความเร็วตรงเนี้ย ก่อนที่มันจะไปกระทบใช่ไหม แล้ว M M ที่สองเนี่ย เราอย่าลืมว่าเขาบอกว่ามัน ฝังเข้าไป แปลว่ามันจะต้องเป็น ก้อนเดียวกัน ก็เป็น หกจุด ศูนย์ สองห้า น่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ เออ ใช่ละ คูณกับ v v คืออะไร v ก็คือสอง v ก็คือสองนี่ v ก็คือสองนี่ อ่ะ ย้ายข้าง คิดเลข ก็คิดเลขดิ หกจุดศูนย์สองห้า หกจุดศูนย์สองห้า คูณสอง หาร ศูนย์จุดศูนย์สองห้า สี่ร้อยแปดสิบสอง เมตรต่อวิค่ะ ทุกคนเราได้มาแล้ว ตอบ เออ เห็นไหม ง่าย ง่าย อ้าว ค้าง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรยาก